น้องเยอะไง
ครับ
ใช่
ใช่
เพราะตอนแรกบอกสมบัติจะยกให้กับลูกทั้งสองคน
เออ
ก็จะยกให้อยู่แต่ก็คือถ้าเกิดผมจะเอาผมเอาแต่แรกแล้วพี่มดถูกไหมแต่
ถูกต้องไหม อืม
อืม
ว่าผมไม่ตั้งใจที่จะเอาสิ่งบางอย่างที่เราพูดออกไปคือจะจบไหมถ้าไม่จบฉันจะพูดนะ
อืม
ฟิลนี้
อืม
คือเธอก็เหมือนกับขู่เขาด้วย
นะครับ
จะจบไม่จบถ้าจบ
ก็พูดให้เข้าใจล่ะ
ถ้าจบ
ก็จะไม่พูดแล้ว
ก็จะไม่พูดแล้ว
ใช่ฮะ
แต่ถ้าไม่จบ
ก็เอามาสิ
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
คนละครึ่งกันเลย
แล้วตกลงแล้วจบไหมเนี่ย
อ่า
ตอนนี้ไม่รู้ถึงขั้นตอนไหนก็เห็นเงียบไปแล้วนะปิดเฟซปิดอะไรไปแล้วนะญาติกูหัวตีกาก็เห็นปิดเฟซไปแล้ว
อ๋
อืมเหมือนจะจบไกล
อืม
อ
ก็ต้องจบแล้วครับว่าเขาปิดหนีไปเลยปิด
เออ
account ปิดอะไรไปเลย
ๆโอเค
ก็ไม่มีการแบบคุยอะไรกันอีกอะไรเงี้ยใช่ไหม
แล้วผ่อนรถ บี เอ็ม บี เอ็ม อะไรคืออะไรเขาบอกยังติดอยู่อีกเจ็ดแสนของใคร
เออตกลง บี เอ็มยังไงอะ
คือมันเป็นแบบนี้พี่มดอ่าคือรถคันนี้ตอนที่อยู่ด้วยกันอ่ะเขาก็ซื้อคือมันเป็นคือเขาซื้อให้เราเป็นของขวัญวันเกิด
อ๋อเขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเก
ค่ะ
เออิ
ด
ซื้อให้เป็นวันเกิดครับทีเนี้ยพอซื้อเสร็จแล้วปุ๊บมันเป็นเป็นเป็นเงินผ่อนเนาะ
อ่า
ค่ะ
ทีเนี้ยมันก็พอพอเราแบบมีปัญหาแยกทางกันอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะเจ็ดแสน วันวันหนึ่งเขาก็เลยโทรมาบอกว่าอ่าเจ็ดแสนเนี้ยจะผ่อนจ่ายเองไหม
อืม
เออ
จะจะผ่อนจ่ายหรือเปล่าเพราะเอ๊ะทำไมฉันต้องผ่อนจ่ายเพราะว่าเธอซื้อฉันนี่
เธอซื้อให้ฉันวันเกิดนี่
เออเพราะว่าเพราะว่าสิ่งที่ฉันซื้อให้ให้เธอเนี่ยฉันก็ไม่
อ่าอ่าอ่า
มันบ้า
ได้ก็ไม่ได้ขอคืนเหมือนกันคือทุกคันที่ซื้อให้ก็เป็นซื้อเงินสดเหมือนกัน
อืม อ่า
อืม
ก็เลยก็เลยไม่ได้ขอคืนทีนี้พอเขาถามผมเจ็ดแสนเอ๊ะ ไม่ผ่อนงั้นเอาไปเลย
โอ้
อืม
ก็
โห
ก็ให้ไปเลย
คือยกให้เขาไปเลย
ใช่เพราะว่ามันเหลือแค่เจ็ดแสนถ้าผมเอาเงินเจ็ดแสนไปปิดงวด
อ่า ครับ
ผมก็จะเอา เอาไปขายก็ได้กำไรสองล้าน
เอาบิ๊กไม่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 ปิดอ่ะ
เออ
ผมผมไม่ได้เห็นแก่เงินขนาดนั้นพี่ผมมีความรู้สึกมี
เจ็ดแสนเอง
ให้เขาไปเลย
ใช่ผม
จะได้จบปัญหาเงี้ยเหรอ
ถ้าผมปิดเจ็ดแสนปุ๊บได้ทันทีสองล้านเพราะเต็นท์เขาให้เลยสองล้านเจ็ด
อ่าแน่นอน
เออ
ทำไมไม่มาขายต่อกูวะ
เออทำไมไม่ขายต่อ
กลัวไม่มีที่จอดไง
เออ
บ้านฉันมีที่จอดเธอ
เอาหรอ
รุ่นไหนอะน้องน้องน้อง
เออ
มันเป็นซีรีส์เนี่ยใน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 คลิปเนาะเป็นซีรีส์ห้าครับ
โอ้ใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่รถครอบครัวเลยคันใหญ่ครับสบาย
เออรถคันใหญ่รถคันใหญ่
อ่าสบาย
ครับ
เจ็ด
เลย
เออ
แสนอีกแต่ว่าเธอไม่เอามาผ่อนฉันให้ฉันน่ะ
ก็จะเนี่ยปิดเจ็ดแสนเองแล้
ใช่
มันเป็นคุณค่าทางจิตใจแล้วก็
วก็ขายต่อได้
อ๋
ความ
อ๋อ
อ๋
รู้สึกพี่มด
โอเค
อ
อโอเคโอเ
จ้า
แล้วสรุปคืนเขาเอาไหม
ค
ผมผมก็ไม่ได้ไปคืนเองเนาะผมก็ให้พนักงานที่บริษัทขี่ไปคืนให้ที่บ้านเพราะผมไม่
อืม
อืม
ว่างไปคอนเสิร์ตไงฮะ
อ่าโอเค
อืม
อืม
ก็เอาไปคืนเขาเรียบร้อยแล้ว
จบเรื่องรถจบไป
ใช่ครับ
อืม
แล้วทุกวันนี้ก็ต้องใช้กระบะ
มีกระบะก็ก็ไปเอากลับคืนมาอย่างที่บอกว่าถ้าเขาจะเอารถ บี เอ็ม ไปผมก็ไปเอากระบะกลับมาใช้
อืม
อะไรกระบะคันหนึ่งแล้วก็รถบ้านเอามาเอามาทุกอย่างที่เป็นชื่อผม
อ๋อที่เป็นชื่อตัวเองเอากลับหมด
อ๋
ใช่
เลย
ครับ
อ
นะ
ค่ะ
สรุปแล้วเรื่องสมบัติคนติดตามกันนี่ประหนึ่งไปอยู่ในครอบครัวเธอ <laughs> ประหนึ่งคนติดตามเหมือนประหนึ่งว่ากูเห็นทีมงานฉันน่ะติดตามข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
จริง อยากรู้อยากรู้
เหมือนมีส่วนได้ส่วนเสีย
จนฉันถามลูกน้องฉันว่าหรือเปล่า
เออ
มึงไปเป็นเมียเขาคนที่เท่าไหร่เหรอ
อยากรู้
อยากรู้ว่าแบ่งสมบัติกันยังไง
เออตายแล้วแหละยังเขาแบ่งแล้วพวกมึงได้ส่วนแบ่งขนาดนั้นน่ะ
เออ ก็รู้อยากรู้ไงเรื่องของชาวบ้านน่ะสนุกเข้าใจเปล่าถูกต้อง
เรื่องของชาวบ้านเป็นการของเราเหรอฮะ
เอออยากรู้
ค่ะ
สรุปเงินมันเหลืออยู่เป็นร้อยล้านเลยเหรอ
จบยังไง
จริงไหม
คือถ้า
อันนี้ตอบว่าจริงหรือไม่จริง
คือถ้าพูดถึงเงินเหลือไม่เหลือผมผมจะตอบไม่ได้แต่ว่าถ้ามันเป็นทรัพย์สินมันมีอยู่แล้วเพราะว่ามันมันแปลงเป็นสินทรัพย์เป็นแปลงเป็นรถเป็นบ้านเป็น
อืม อ่ามันเป็นร้อยอยู่แล้ว
อ่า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 
ที่ดินอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วตรงนั้น
ณ